ต้องยอมรับนะครับในความสามารถสำหรับชรินทร์นันทนาครนะครับเพราะว่าเก่งรอบด้านจริงๆครับจนได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2541 ผลงานของชรินทร์นันทนาครนะครับที่สร้างชื่อเสียงเป็นที่นิยมอย่างมากได้แก่เพลงเรือนแพครับมนรักดอกคำใต้หยาดเพชรและอื่นๆอีกมากมายครับที่สำคัญนะครับได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากเพลงอาลัยรักก่อนจะผันไปเป็นผู้กำกับและก็ผู้อำนวยการสร้างครับ
ฉันรักเธอ แม้มีปีกโผ บิน ได้เหมือนนก
ต่อมานะคะเมื่อปี 2514 ค่ะมีผลงานในฐานะผู้ผลิตภาพยนตร์ครั้งแรกทั้งหมดกว่า 19 เรื่อง โดยมีภาพยนตร์เรื่องรักข้ามคลองค่ะที่ทำรายได้สูงที่สุด และภาพยนตร์แผ่นดินแม่นะคะถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของประเทศไทยที่สร้างในระบบ 70 มิลลิเมตรค่ะแต่หลังจากนั้นนะคะก็เลิกทำหนังไปทิ้งทวนด้วยเรือคุณจ่าเรือแจวนะคะไว้เป็นเรื่องสุดท้ายเหตุเพราะว่าวงการหนังที่เปลี่ยนไปค่าตอบแทนน้อยจึงตัดสินใจเลิกทำค่ะ
ยืดค่ะ ยืด ยืด ยืด
ก็ทำได้ 18 เรื่องครับ 18 ปีเต็มๆ กับการใช้ชีวิตในเราเรียกกันว่าภาพยนตร์ไทยนะครับ แล้วก็พยายามทำให้มันดีขึ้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 น สาเหตุที่เรางดทำก็เพราะว่าค่าตอบแทนมันได้น้อยมาก ทุกอย่างแพงขึ้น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  แล้วก็สู้ไม่ไหวเพราะค่าตัวละค่าตัวดาราแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นฮะก็คิดว่าจะพักระยะหนึ่งครับ แต่ผมรักที่จะทำภาพยนตร์ไทยนะอยากทำแต่ว่าวันเวลามันยังไม่ใช่เนี่ย
ตลอดระยะเวลา 31 ปีนะครับที่หายไปชรินทร์นันทนาครยอมรับนะครับว่าคิดถึงวงการภาพยนตร์และก็ยังอยากกลับมาทำอีกครั้งถ้ามีโอกาสพร้อมเสมอครับ
ไม่เป็นไรหรอก มองไหนครับ โอ้พร้อมและอยากทำนะฮะแต่ว่าเงินเนี่ยฮะการใช้จ่ายมาปัญหาต้องใช้การสร้างภาพยนตร์ต้องเงินสดทั้งนั้นนะฮะที่จะไปยืมกลางทางไม่ได้นะฮะเราต้องมีเงินก้อนหนึ่งแล้วทำเราก็หมดสิ้นอันนี้เยอะเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นคนที่ว่าเราอยากจะได้อะไรเราต้องเอาให้ได้ผมก็เลยพักไว้ก่อน เพราะว่าลำบากเลยตอนหลังเราชอบอะนะฮะเรารักที่จะทำอะฮะก็ทำได้แต่ว่าตอนหลังก็ต้องหยุดเพราะว่าการเงินคือรายจ่ายเยอะรายรับน้อยก็กำไรน้อยวิวจะขาดทุนอะไรเงี้ยเราก็กลัวถ้าขาดทุนเราก็ต้องแย่เลยเป็นหนี้เป็นสินครับแต่ก็ยังคิดอยู่ว่าจะวันหนึ่งอาจจะครับ ยัง เราต้องเตรียมพร้อมว่าหนังไทยไปถึงไหนแล้วก็อันนี้ก็ต้องคิดให้ดีถ้าทำต้องดีครับ